สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้เราจะรีวิวการใช้เครื่องชั่งตัวนี้ค่ะ เป็นเครื่องชั่งดิจิตอล 10 กิโลกรัมนะคะ ก็หน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะเขียนในว่า Kitchen Scale ใช่ไหม แล้วก็เป็นเครื่องชั่งดิจิตอล 10 กิโลกรัม แต่ว่าตัวนี้เราจะเอามาชั่ง สินค้าเพื่อที่จะส่งสินค้าขายออนไลน์นะคะ ตัวก็จำเป็นต้องมีเครื่องชั่งใช่ไหมล่ะตัวนี้เป็น 10 กิโลกรัมนะคะ เราก็จะ ส่วนใหญ่เราส่งไปรษณีย์เราก็จะใช้เครื่องชั่งตัวที่มีอยู่แล้วก็คือตัว 5 กิโลกรัมนะ เราก็เลยไปซื้อมาใหม่เลยก็เป็นตัวที่เป็น 10 กิโลกรัม ตัวที่เป็น 10 กิโลกรัมหรือว่า 5 กิโลกรัมเนี่ยเขาบอกมาว่าชั่งได้เท่านี้นะ ก็อย่าใช้ตัว อย่าเอาสินค้าตัวที่มีน้ำหนักเกินมาชั่งนะคะ เกินกว่า 10 กิโลกรัมก็ ชั่งไม่ได้นะ สเกลมันจะพังอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะคะ น่าจะ ประมาณนั้นแหละ ก็คือ ข้อวิธีใช้งานเขาก็บอกอยู่ด้านหลังกล่องนะ ตัวนี้ใช้ชั่งสิ่งของไม่เกิน 10 กิโลกรัมค่ะ เครื่องชั่งตัวนี้ ใช้ถ่าน 2 ก้อน 2A นี่ตัวที่ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ <laughs> ตัวนี้นะสปริงให้ใส่ตัวที่เป็นขั้วลบนะคะ นะลงไป นะ มีไฟติดก็โอเคนะคะ ปิดก่อน โอเค เสร็จแล้วด้านหน้ามาดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าจะประกอบไปด้วยปิดก่อนนะ on off อันนี้คือปิด ตรงจอสเกลนะ จะมีตัว G แล้วก็ตัว OZ ก็คือกรัมแล้วก็ on นะคะ ทางด้านตรงกลางที่เป็นปุ่มก็คือโหมด โหมดนี่คือกดเลือก กรัมหรือว่าจะใช้เป็น on นะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่เราชั่งของขายเนาะสินค้าออนไลน์เราจะใช้กรัมตัวนี้นะ แล้วก็ตัวสุดท้าย แทเทียแทอ่านว่าอะไรเราขออภัย <laughs> อ่านไม่ออก <laughs> นะ T A R E ตัวนี้คือตัดน้ำหนักของตัวภาชนะที่เอามารองสินค้าอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะคะโอเค เดี๋ยวมาลองดูกันเลย on off เปิดปุ๊บ กด แล้วก็เขาจะมีตัวเลขยึกยือยึกยืออยู่ลบอะไรอย่างนี้นะ อันนั้นคือเราต้องรอให้ขึ้นเลข0ก่อนนะคะ ถึงจะพร้อมใช้งาน แล้วก็สังเกตว่าจะมีตัวลูกศร นะอยู่ตรงนี้ ตัว G นะคะลูกศรตัว G โอเคอันนี้คือเราอยู่ในโหมดของกรัม แล้วก็จะใช้งานแล้วนะ ทดสอบดูตัวที่เราจะทดสอบตัวนี้เป็นตะกร้าเล็กๆนี้2อันนะคะ วางลง น้ำหนักของเขาก็คือ18กรัม นะทีนี้เราจะไม่เอาน้ำหนักของตะกร้าก็จะกดตัวปุ่มสุดท้าย ให้ขึ้นเลข0ก็คือพร้อมใช้งานแล้วก็เอาสินค้ามาวาง อันนี้ก็คือ ในกรณีที่มีถาดรอง ก่อนที่จะชั่งนะคะอย่างพวกของที่เปื้อนง่ายอะไรเงี้ยเราจะใช้ถาดรอง ป้องกันสินค้าอะไรอย่างนี้เนาะ ตัวสินค้าตัวนี้หนัก55กิโลเอ้ยไม่ใช่กิโล55กรัมนะคะ โอเค มา ยกออกทดสอบดู จะเห็นว่าตัวตาชั่งที่เลขก็จะเป็นลบ18ก็คือ ลบเจ้าตัวเนี้ย น้ำหนักของตะกร้าไปนะคะ เคลียร์ แล้วก็กดใหม่นะรอให้ขึ้นเลข0พร้อมที่จะทำงาน แล้วก็ลองดูตัวนี้ว่าน้ำหนัก55หรือเปล่า โอเค อันนี้ก็เท่ากับตอนที่เราตัดน้ำหนักของตะกร้าไปนะคะ โอเคเป็นการรีวิวการใช้งานเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอล10กิโลกรัมนะคะ จบการรีวิวนี้แล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่อง OkPk17 Channel แล้วก็เพจและก็ กดติดตามได้ทุกช่องทางเป็นกำลังใจให้กันนะคะเราจะแปะลิงก์หรือว่าแปะข้อความไว้ที่ใต้วิดีโอนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ